มีถังใบหนึ่งนะฮะ พี่ให้แต่ละด้านเนี่ย2เมตร2เมตรหมดเลย คำถามคือ มี ปริมาตร กี่ ลูกบาศก์เซนครับ อันนี้2เมตรนะ อ่ะทำมาฮะ ให้ทำก่อน1นาทีพอไหมนะ ไม่ต้องจับเวลากันนะให้ทำก่อนทำเสร็จแล้วบอกก็เดี๋ยวพี่เขียนตามคิดยังไงฮะคิดยังไง
ก็เอาสองตัวบนนั้นใส่ศูนย์เข้าไปด้านหลังสองตัว
ก็คือเปลี่ยนจากเมตรเป็นเซนก่อนถูกปะ มันก็เท่ากับ200เซน200เซน200เซนอ่ะแล้วไงต่อ
จากนั้นก็เอา2คูณ2คูณ2
เอาไอ้เลขที่ได้ทั้งหมดมาคูณกันถูกไหม
คือเอา2คูณ2คูณ2เป็น8เรียงง่ายกว่าแล้วก็เติมศูนย์เข้าไป6ตัว
ก็ได้เหมือนกันมา ก็คือ8แล้วก็เติม0เข้าไป6ตัว1 2 3 4 5 6แล้วก็ใส่คอมมาให้ถูกตกลงตอบ
จะกลายเป็น8 ล้าน
8 ล้าน
8 ล้านแต่ลูกบาศก์เซน
หรือ8คูณ10ยกกำลังอะไรครับ
8คูณ10กำลัง6
เรียนแล้วใช่ไหม เรียนแล้วใช่ไหม แล้วพี่คิดว่าไอ้สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ครูเราจะสอนเป็นเรื่องถัดไปนะฮะ <laughs> 10ยกกำลัง6ครับ โอเคไหมฮะ ครูเราจะสอนเป็นเรื่องถัดไป นะ แล้วตรงนี้พี่อยากให้ น้องพิจารณาอะไรบางอย่างนะ ดูตามพี่มานะ เห็นเมตรกับเซนไหมตรงนี้ต่างกันอยู่100ถูกป่ะ พี่ควรต้องเป็นสีม่วงดีกว่า นี่ฮะ เมตรกับเซนเนี่ยมันต่างกันอยู่100นะครับสเกลมันอะ โอเคไหม เห็น ลูกบาศก์เซน กับลูกบาศก์เมตรไหมครับ ตรงนี้ต่างกันอยู่เท่าไหร่ครับ1ล้านครับผม ซึ่ง1ล้านนี่คืออะไรจริงๆแล้ว1ล้านคืออะไรรู้เปล่า มันคือ100ยกกำลัง3ครับ หรือก็คือ10ยกกำลัง2ยกกำลัง3ครับอย่างนี้เลขชี้กำลังคูณกันเป็น10ยกกำลัง6ครับนี่คือที่มาที่ไป โอเคไหม พี่เดาว่า โรงเรียนน้องอ่ะครูน้องจะสอนเรื่องนี้เป็นเรื่องต่อไปครับ คือการเปลี่ยนหน่วยแต่ว่าเปลี่ยนหน่วยแบบ จากหน่วย1มิติ เป็น2มิติก็ต้องยกกำลัง2เป็น3มิติก็ต้องยกกำลัง3ครับผม ใช้หลักการเดิมคือการเปลี่ยนจากหน่วยเล็กเป็นหน่วยใหญ่ นะฮะ เลขลดลงเอาไปหาร ถ้าเปลี่ยนจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยเล็กลงเลขมากขึ้นเอาไปคูณนะครับ แล้วถ้าเกิดเปลี่ยนหน่วย จาก1มิติเป็น2มิติยกกำลัง2ถ้าเปลี่ยนหน่วยจาก1มิติเป็น3มิติยกกำลัง3โอเคไหม อันนี้คือเรื่องที่ต้องเข้าใจ นะฮะ ตรงนี้งงไหมฮะอันนี้สำคัญ สงสัยตรงไหนไหมเรื่องเนี้ย